ตอนนี้ก็มีประเด็นที่คนตั้งคำถามว่าเฮ้ยตอนที่เพื่อไทยเคยเสนอนิรโทษกรรมสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยภาคประชาสังคมกับ NGO เนี่ยออกไปคัดค้านทำไมฮะ แต่ทีตอนนี้เนี่ยมาเรียกร้องให้เพื่อไทยสนับสนุนการนิรโทษกรรมงงมาก กูเนี่ยงงกับมึงนี่แหละ
ไม่งงไงไหวอ่ะ
คือคุณผู้ชมอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าอันนี้คือสมองเสื่อมแล้วลืมจริงๆหรือว่าคืออ่านหนังสือไม่ออกครับหรือให้หนึ่งทางเลือก
ฮะ
แอปไม่สมจริง แอปไม่สมจริงหรือเปล่าอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาย้อนดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่าร่างพรบนิรโทษกรรมของเพื่อไทยตอนนั้นน่ะกับร่างของภาคประชาชนตอนนี้เนี่ยนะครับมันเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับ
ใช่ณปีพุทธศักราช 2556
56 นะครับ
สสจังหวัดสมุทรปราการของพรรคเพื่อไทยมีนามว่าวรชัยเหมะเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมครับ
ครับ ครับ
โดยมีสาระสำคัญคือการยกเว้นความผิดให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งกลุ่มพันธมิตรและกลุ่มนปช.
ตั้งต้นเลยมันเป็นอย่างนี้ แต่ทว่า
แต่ทว่า
เมื่อร่างเนี่ยมันผ่านการแก้ไขจากกรรมาธิการนะครับเนื้อหาเนี่ยถูกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับเพิ่มเติมการนิรโทษกรรมให้กับบุคคลอีกหลายกลุ่มเลย
เฉยเลย
ครับ
เราก็สรุปรวมมาให้กับคุณผู้ชม
ครับ
ว่าร่างของคุณวรชัยเนี่ยนะครับผมคุณผู้ชมครับเขียนไว้แบบนี้ครับว่าการนิรโทษกรรมนี้ไม่รวมถึงการกระทำใดๆของบรรดาผู้ซึ่งมีอำนาจในการตัดสินใจหรือสั่งการให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือทหารผู้มีอำนาจสั่งการในเหตุการณ์สลายการชุมนุมและไม่รวมถึงแกนนำสีเสื้อต่างๆแต่ปรากฏว่าเนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่ผมเพิ่งบอกคุณผู้ชมไปเนี่ยไม่นิรโทษกรรมมีการแก้ไขครับแก้ไขแบบนี้เลยคุณผู้ชมจากไม่นะแก้ไขให้เป็นให้นิรโทษกรรมครับ
คนละเรื่องเลยครับ
จากที่เคยบอกว่าไม่นิรโทษกรรมกลุ่มคนเหล่านี้ อันที่แก้ใหม่ออกมาจากกมธ.เปลี่ยนจากคำว่าไม่เป็นคำว่าให้ฮะ อย่างนี้เลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของร่างนิรโทษกรรมของภาคประชาชนที่ตอนนี้เปิดให้ลงชื่อกันดีกว่านะครับระบุไว้ชัดนะครับว่าไม่นิรโทษกรรมให้กับเจ้าหน้าที่รัฐที่ใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมหรือกระทำเกินแก่เหตุ รวมถึงความผิดตามมาตรา113แห่งประมวลกฎหมายอาญาหรือความผิดฐานเป็นกบฏ ก็คงเหมือนฉบับนู้นละมั้ง
โอ้โหใกล้กันมากเลยเนาะ
เหมือนใครบอกไม่เหมือน
เออ
อันนี้ก็คือรายละเอียดนะครับที่อธิบายให้ฟังนะครับว่ามันต่างกันอย่างไร
ความเป็นจริงอะเราเข้าใจนะว่าประเด็นเรื่องแบบร่างเกิดขึ้นตอนไหนมีอะไรต่างๆนานาบ้างยิ่งถ้าเป็นกองเชียร์ของเพื่อไทยอะต้องจำไว้ในมันสมองอย่างใกล้ชิดแบบสุดชีวิตเลยนะว่าขั้นตอนที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรอะ แล้วคนที่จำได้แม่นขนาดนั้นน่ะงงอะ มันจะอธิบายกันว่ายังไงมันจริงคำถามคือจริงใจในความงงหรือเปล่า
มันก็ดูแอปอ่ะ
<laughs> โอเคเข้าใจ
มันก็ดูแอปอ่ะแล้วคือมึงจะงงอะไร มึงงงอะไรกูถามจริงมึงงงอะไร
<laughs>
มึงเล่นใหญ่มึงงงอะไรมึงแกล้งโง่ทำไม